สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER WORLD ช่องที่จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับน้องๆเบมอนให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้อาจจะมาพูดถึงบทความจาก YG Live ที่ได้กล่าวเล่าความสำเร็จของเพลง Dream ของ Baby Monster ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา YG Live ได้พาดหัวข้อข่าวว่า เพลง Dream ของ Baby Monster มียอดวิว สี่สิบ ล้านครั้ง ฮือฮาที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยรายละเอียดบทความมีดังนี้ Baby Monster Girl Group วงใหม่ของ YG มียอดวิวทะลุ สี่สิบ ล้านบน YouTube ด้วยเพลง Pre-Debut Dream จากข้อมูล YG Entertainment ในวันที่ สามสิบ วิดีโอเพลง Dream ของ Baby Monster มียอดวิวเกิน สี่สิบ ล้านครั้งบน YouTube เป็นเวลาประมาณ สิบห้า วันนับตั้งแต่เปิดตัวเมื่อเวลาเที่ยงคืนของวันที่ สิบสี่ และเป็นเพียงเพลง Pre-Debut นี่นับเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งเป็นอย่างมาก Dream เป็นเพลงที่มีข้อความแห่งความหวัง แม้ว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่แทนที่จะพังทลายหรือวิ่งหนีไป เราจะกระพือปีกให้แข็งแกร่งขึ้น ในวิดีโอได้เผยแพร่เบื้องหลังของสมาชิกวง ที่แสดงความสามารถของตนเอง เพื่อดำเนินไปสู่เป้าหมายของการเดบิวต์จนถึงตอนนี้ได้เผยแพร่ออกมาราวกับภาพยนตร์ชีวิต ที่ทำให้รู้สึกซาบซึ้งและปลอบโยนในเวลาเดียวกัน จากกระแสตอบรับที่ล้นหลามจากแฟนเพลงทั้งในประเทศและทั่วโลกที่ยังคงดำเนินต่อไป แฟนๆ ต่างหลั่งไหลวิจารณ์ในแง่ดีในภาษาต่างๆ สำหรับการเล่าเรื่องการเติบโตของ Baby Monster แรงบันดาลใจที่ชัดเจนและความกลมกลืนที่สวยงาม พวกเขายังปรากฏตัวในตลาดเพลงกระแสหลักตั้งแต่เนิ่นๆ จากเพลง Dream ของ Baby Monster ที่เป็นเพลงก่อนเดบิวต์ซึ่งเป็นวงที่ยังไม่ได้รับการประกาศเดบิวต์อย่างเป็นทางการ แต่ก็ติดอันดับหนึ่งในชาร์ต Billboard Hot Trending Songs เรียบร้อย และนี่คือความสำเร็จของน้องๆ Baby Monster ที่ทาง YG ได้มาขิงยิ่งกว่าอย่างยิ่งใหญ่อลังการบานตะไทย และนอกจากนี้ก็ยังมีสำนักข่าวเกาหลีมาลงข่าวน้องๆเบมอนในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาอีกว่า ในไตรมาสที่ สาม อัลบั้มใหม่ของ Treasure และวง Girl Group น้องใหม่ Baby Monster กำลังจะเปิดตัวอัลบั้ม ดังนั้นผลงานในปีนี้จะถูกพัฒนาต่อไป ซึ่งไตรมาสที่ สาม คือเดือนกรกฎาคมและกันยายนนี้นะคะ และถ้าให้แอดวิเคราะห์แอดคิดว่า
Okay.
Treasure น่าจะ comeback ก่อนเดบิวต์ Baby Monster และเดาว่าน้องๆเบมอนน่าจะมาเดือนสิงหา เดือนหลักของ YG ที่จะปล่อยเดบิวต์ประมาณว่าตัวลูกปล่อยเดบิวต์ตามเดือนตัวแม่ไปเลยอะค่ะ
Okay.
และนี่ก็คือข่าวคราวอัปเดตล่าสุดของน้องๆ Baby Monster จากสื่อเกาหลีและทาง YG ที่แอดเอามาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับ เอ็ม วี เพลง Dream ที่ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้ว แต่ว่ายอดวิวก็ยังพุ่งไม่หยุดเลย จะไปแตะที่ตรงไหนที่เท่าไหร่ ก็ขอให้ปังให้สุดให้ตะลึงไปทั้งโลกเลยนะจ๊ะพวกเบมอน แล้วคิดว่าน้องๆจะได้เดบิวต์เมื่อไหร่อะไรยังไง เม้นมาเดาเมาส์มอยกันได้เลยใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆมากมาย มีความสุขกันมากนะคะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ